จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นก็ช่างมัน แต่ผมเอาข้อมูลภาษาไทยไม่เล่นเพราะว่าขี้เกียจแปลแค่นั้นเอง โอเคนะ รูปนี้คืออะไรครับ หัวอยู่บน หัวมีได้กี่ row row เดียว ไม่มีการ merge cell สรุปว่า top row ก็คือหัว อยากดูข้อมูลเฉพาะเดือนหนึ่งอยากดูข้อมูลเฉพาะเดือนสอง เราต้องมีโจทย์ก่อน แต่ถามว่าคำสั่งใช้ยากไหมครับ ไม่ยาก ระดับคนทำงานจะรู้แล้วครับว่าควรใช้เมาส์คลิกตรงไหน นะคนทำงานจะมองออกไงคือโปรแกรมนี้มันเหมาะสำหรับคนทำงาน ถ้าพวกนักศึกษาอะไรก็อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้กันนานกว่านี้อีก ต่อไปผมอยากให้เราลองทดสอบเคลียร์นะครับ เคลียร์ก็คือยกเลิกการฟิลเตอร์ ไม่ได้เอาข้อมูลออกนะ แป๊บหนึ่งความหมายของเคลียร์ก็คือยกเลิกฟิลเตอร์ คือ Database มันไม่ทำร้ายข้อมูลนะครับ เดี๋ยวบางคนกลัวว่าเคลียร์แล้วข้อมูลจะหาย ไม่หาย หมายถึงว่าเอาฟิลเตอร์ออก เล่นๆตามผมก่อน ไม่เคยใช้ไม่เป็นไร เล่นก่อน เหมือนเด็กเหมือนเด็ก อ้าว insert แล้วเลือกคำสั่ง pivot table insert แล้วก็ pivot table อ่ะผมซูมให้ดูเผื่อว่ามองไม่ค่อยชัดอ่ะเมื่อกี้เลือก insert แล้วอะไรครับ กดปุ่มนี้ ถ้าเป็น database ต้องอ่านไหม อ่ะแป๊บนึงพอกดแล้วถ้าเป็น database ต้องอ่านไหมครับ ไม่ต้อง กดอะไรได้เลยครับ โอเค อย่าลืมว่า database นิสัยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว จัดอะไรนะ อีกมุมหนึ่ง สังเกตไหมคำสั่งซอสที่เราเล่นมันมองได้สองมุมก็คือจัดเรียงกับจัดอะไรครับ จัดกลุ่ม ข้อมูลเดียวกันอยู่ในชุดเดียวกันนึกภาพไหมก็เรียกว่าจัดกลุ่มไหม เช่นชายหญิงชายหญิงชายก็อยู่ส่วนชายนึกภาพไหมครับ หญิงก็อยู่ส่วนหญิง ความเข้าใจมันมันต้องเล่นบ่อยๆเนี่ยผมสรุปความเข้าใจแล้วก็ซอสเสร็จแล้วก็ทำอะไรต่อได้ครับ subtotal ใช่ไหม อ่าไม่มีนะ มันเผื่อไว้มันเผื่อไว้ เพราะนั้นคำสั่งที่ใช้บ่อยจะอยู่ที่ตรงกลางดูตรงกลางเพราะเขารู้ว่าส่วนใหญ่ user เล็งอยู่ตรงกลาง คือ user บางคนสายตาเล็งอยู่เลย สายตาไม่ค่อยซุกซนนะภาษาพูด ไม่ค่อยเหลือบไปดูด้านซ้ายเท่าไหร่ไม่ค่อยเหลือบไปดูด้านขวาเท่าไหร่ ตกลงผมเลือกไปดูตรงกลาง insert slicer ครับ insert slicer หมายถึงว่าอยากฟิลเตอร์อะไรแบบฉลาดไหมล่ะ ให้มองภาพนี้คุณอยากฟิลเตอร์อะไรแบบฉลาด ประเมินพนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียนมาก็อยู่ในช่วงศูนย์ถึงร้อย เราอยากรู้ว่าหนึ่งถึงสิบหรือว่าศูนย์ถึงสิบมีจำนวนเท่าไหร่ เราอยากรู้เป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปไหม เช่นเราอยากรู้ว่าอายุพนักงานที่อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มีกี่คน ยี่สิบหกถึงสามสิบ มีกี่คน ก็แล้วแต่เรามองเห็นไหมครับ ลองดูว่า sum ได้ไหม อ่า sum ได้เลย ถ้า sum ได้แสดงว่า average ก็น่าจะได้ครับ ก็ลองดูว่าได้จริงป่ะ เพราะเมื่อกี้เราไป convert to number แล้วไงที่เราเล่น ให้เห็นว่าร้อยละแปดสิบถ้ารายงานไม่ออกอยู่ที่ข้อมูลนะครับ คุณคุณไปดูข้อมูลก่อน เจอปัญหาบ้างไหม นั่นคือปัญหาแบบเดือนตัวเลขปีมันจะไปคลิกขวาเป็นกรุ๊ปเป็น quarter คงไม่ออก ดีแล้วที่ไม่ออกนึกภาพไหมครับ ดีแล้วที่ไม่ออกเมื่อกี้ตกลงมีปัญหาที่ไหนครับ ข้อมูล พอมีปัญหาที่ข้อมูลทำไมต่อ ก็ต้องมานั่งแทรกคอลัมน์ตั้งหนึ่งคอลัมน์ใช่ไหมไปดูคำสั่ง paste special ก็ไม่มีแล้วนะแบบนี้ ไม่มีเขียวๆเหมือนเมื่อกี้แล้วนะ ตอนนี้ผมกำลังให้ทุกคนเห็นว่าอาจจะมี paste special ช่วยนะ transpose นะ ตัวเลขอาจจะมี convert to number ช่วยนะ แต่ตอนนี้มันไม่มีเขียวๆแล้วเลยนะครับแปลว่าคนละเรื่องเลยนะกับที่เราเล่นเมื่อกี้ตกลงหน้าที่ของเราก็คือต้องมองให้เป็นรูปแบบวันที่ สี่ได้หมด ทุกอย่าง auto หมดเลย ข้อมูลอยู่คนละไฟล์อะไรก็ได้เพราะเรื่อง macro มันจัดการให้เราเป็น shortcut อ่าอ่าฟังก์ชัน tomorrow ไม่มี ถ้าเราไปถึงขั้นเขียนโปรแกรมก็ทำได้นะ macro เขียนเลยก็ได้ฟังก์ชัน tomorrow ไอ้ที่ tomorrow ตอนเช้าต้อง today บวกหนึ่งนึกภาพไหมพรุ่งนี้วันที่สิบหกหวยออกซื้อหวยยังคำสั่งอะไรนะ paste special paste special เช่นยกตัวอย่างอะไรครับ transpose จะได้เห็นว่าเวลาที่เราต้องการจัด Data เป็น Database ต้องรู้จัก paste special บ้าง เช่น transpose ยกตัวอย่างที่เราเล่นไปตอนนี้ข้อที่สองเราก็ควรรู้จักคำสั่งอะไรครับอ่า เอฟ ห้า special คือสรุปอย่างที่เล่นเมื่อกี้นะ เอฟ ห้า special ส่วนใหญ่ก็ถ้าพูดถึง Database ก็คือ fill blank fill blank ก็คือเติมช่องว่าง เติมจากบนลงล่าง เรากำลังพูดถึงในมุม Database